เราเริ่มกันที่โจทย์ตัวจริงข้อแรกเลยไปครับ ข้อที่หนึ่งนะนักเรียนศึกษาสมบัติของ x y z ลูกข้อใดต่อไปนี้พูดได้อย่างถูกต้อง มีข้อมูลให้มาว่า x เป็นของแข็งสีขาวละลายน้ำได้เปลี่ยนจากแดงเป็นน้ำเงินแปลว่า น่าจะเป็นเบสแน่เลยนะน่าจะจริงปะข้อกอไก่ขอไข่บอกว่า y เป็นโมเลกุลมีขั้วมีสมบัติเป็นกลางนะครับเขาบอกว่าเป็นของเหลวใสไม่มีสีไม่ละลายน้ำการที่ไม่ละลายน้ำแสดงว่ามันไม่มีขั้วลูกก็คือเหมือนน้ำมันนะลูกน้ำกับน้ำมันนะน้ำมีขั้วน้ำมันไม่มีขั้วจะไม่มีวันละลายกัน ดังนั้นไม่ละลายน้ำแปลว่าไม่มีขั้วการพูดว่า y มีขั้วจึงเป็นข้อความที่ผิดเลยนะครับข้อถัดไป คอควาย Z เป็นโมเลกุลมีขั้วและมีสมบัติเป็นกรดอ่านข้อความ Z เป็นของเหลวสีฟ้าละลายน้ำได้ เปลี่ยนจากลิตมัสน้ำเงินเป็นแดง แปลว่ามีฤทธิ์เป็นเป็นกรดนั่นเองนะครับข้อคอควายก็น่าจะจริงอีกเช่นกัน และข้อสุดท้ายบอกเอา y ผสมกับ Z จะได้สารละลายสีฟ้านะ y กับ Z อยู่นี่จ้า คนหนึ่งละลายน้ำได้ อีกคนไม่ละลายน้ำผสมกันมันจะไม่ละลายกันจะไม่ได้สารละลายจ้ะมันจะแยกชั้นกันนะเป็นสองชั้นลูกนะชั้นหนึ่งสีฟ้า ชั้นหนึ่งเป็นของเหลวใสไม่มีสีแต่มันจะไม่สามารถละลายกันได้ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ถูกต้องคือไก่ควายตอบข้อสองโอ้ my god คุณบิ๊กสอนแป๊บเดียวน้องๆทำข้อสอบ MWIT ตัวจริงได้เลย นี่คือข้อสอบเข้าลูกของแท้เลยลูกอ่ะนะแปลว่าหนูเริ่มเครื่องติดกันแล้วใช่ไหมงั้นไปข้อสองกันต่อลูกนะข้อสอบตัวจริงอีกเช่นกัน pH ควรเป็นเท่าไหร่นะครับมันได้ไม่มีสีตัวแรกลูกแปลว่าต้องต่ำกว่า แปดจุดสาม ลูกนะดังนั้นใครตอบเกิน แปดจุดสาม ไม่ได้เลยนะทุกข้อหนูจะเห็นว่าไม่มีใครเกิน แปดจุดสาม เลยจริงนะครับจากนั้นได้สีเหลืองแปลว่าเกิน หกจุดศูนย์ ขึ้นไปลูกนะเกิน หกจุดศูนย์ ขึ้นไปจึงจะได้สีเหลือง แปลว่าคำตอบต้องเกิน หกจุดศูนย์ หมดเลยนะถูกทุกข้ออีกเช่นกัน ถัดไปอีกบอกว่าได้สีเขียว สีเขียวแปลว่าต้องอยู่ระหว่าง หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก ลูกนะครับ ดังนั้นนะใครที่เกิน เจ็ดจุดหก ผิดทันที เพราะสีเขียวเขาฟ้องว่าอยู่ระหว่างเหลืองน้ำเงิน ต้องอยู่ระหว่าง หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดหก ดังนั้น แปดจุดสาม ใช้ไม่ได้ลูก ดังนั้นข้อ สี่ ใช้ไม่ได้แล้วลูกนะแปลว่าข้อนี้นะมีแนวโน้มประมาณนี้ลูกถัดไปเป็นสีส้มแปลว่าต้องอยู่ระหว่างเหลืองกับแดงลูกจึงได้สีส้ม ต้องอยู่ระหว่าง หกจุดเจ็ด ถึง แปดจุดสาม ลูกต้องอยู่ระหว่าง หกจุดเจ็ด ถึง แปดจุดสาม แต่มันเกิน เจ็ดจุดหก ไม่ได้ ดังนั้นเราจะตอบแค่ หกจุดเจ็ด ถึง เจ็ดจุดหก เท่านั้นลูกนะครับ และถ้าเป็น pH เท่านี้เมื่อไปหยด indicator ตัวสุดท้ายควรจะได้สีอะไร หกจุดเจ็ด ถึง เจ็ดจุดหก มาหยด Methyl Orange จะได้สีเกิน สี่จุดสี่ ลูก ซึ่งสีเกิน สี่จุดสี่ จะเป็นสีเหลืองจ้า ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อ ข้อสาม ขอแสดงความยินดีด้วยกับน้องๆที่ตอบถูกนะ ใครตอบผิดแปลว่าหนูไม่ทันระวังลูกโดนหลอกนะ หนู หกจุดเจ็ด แต่หนูเอา แปดจุดสาม ไม่ได้ลูกนะครับ เพราะว่าคนที่สีเขียวเขาฟ้องแล้วว่าห้ามเกิน เจ็ดจุดหก ลูกหนูต้องเอาช่วงที่ overlap กันลูกนะ หกจุดเจ็ด จากอันล่างแล้วก็ เจ็ดจุดหก จากอันบนนะตอบข้อสามอ่ะไม่เป็นไร ผิดตรงนี้ถือว่าโอเคเพราะเราได้เรียนรู้ข้อผิดพลาดของเราว่าเราสะเพร่าตรงไหนเราจะได้แก้ไขข้อผิดพลาดเหล่านั้นใครอยากติวแบบนี้อีกมาเจอกันได้ในคอร์สติวเข้มตะลุยโจทย์เคมีสอบเข้าม .สี่ น้องๆจะได้คอร์สเนื้อหาที่ครบและกระชับไม่เยินเยอะแถมมีเทคนิคในการทำข้อสอบอีกเพียบทำให้น้องๆพร้อมในการลงสนามสอบอย่างแน่นอน และสำหรับใครที่อยากดูคลิปเพิ่มเติมจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับ